สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับการอยู่พักผ่อนยามเกษียณต้องการสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ค่ะที่ดินพร้อมบ้านเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด สองไร่สามงาน ห้า ตารางวาค่ะ มีบ้านสองชั้นอยู่บนพื้นที่ด้วยนะคะ ชั้นบนมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ และชั้นล่างมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ อยู่ที่ตำบลดงตะงาว อำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรีค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ บรรยากาศบนพื้นที่มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ เจ้าของลงสวนไว้เป็นสวนผสมแบบผสมผสานนะคะทุกท่าน ราคา หนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าต้องการนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อโทรคุยกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โน ได้ใส่รายละเอียดเบื้องต้นพร้อมข้อมูลช่องทางการติดต่อเจ้าของไว้ให้ทุกท่านที่สนใจแล้วค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ